บทที่ 172 ปฏิกิริยาแรกของสะใภ้ใหญ่เศร้าคือจะไปเอาพวกมันกลับมาทำไม แต่เมื่อเธอเดาจุดประสงค์ของแม่สามีได้เธอก็ตบต้นขาเอ่ยว่า ใช่แล้วพวกเราจะปล่อยพวกเด็กๆไปไม่ได้ ตอนนี้ผ้าขี้ริ้วเหล่านั้นกลายร่างเป็นตุ๊กตาทองคำ พวกเธอจะปล่อยให้มู่จิงเจ๋อเอาไปได้ยังไง หากแต่งออกไปมู่จิงเจ๋อก็ไม่ใช่คนบ้านเศร้าแล้ว ก่อนหน้านี้สะใภ้ใหญ่เศร้ารู้สึกขุ่นเคืองใจที่มู่จิงเจ๋อจะได้แต่งเข้าครอบครัวดีๆ แต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าให้เธอแต่งออกไปนั่นก็ดีแล้ว เธอติดตามเจ้าหลานไปด้วยความฮึกเหิมมุ่งหน้าไปยังบ้านที่อยู่ข้างเคียงกัน มู่จิงเจ๋อกำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษกับพวกเด็กๆ ยามเจ้าหลานพุ่งพรวดเข้ามาเธอดึงมู่จิงเจ๋อไปด้านข้างแล้วพูดตวาดเสียงดังว่า มู่จิงเจ๋อฉันไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอกนะหากเธอจะแต่งออก แต่เธอพาพวกเด็กๆไปไม่ได้เด็กพวกนี้เป็นลูกหลานของสกุลเศร้า อะไรนะคุณคิดจะพูดอะไรกันแน่ โอ๊ยเลิกเสแสร้งได้แล้วน่า ไม่ใช่ว่าน้าของถังมั่วหลิงคนนั้นชอบเธอหรอ เธอจะปฏิเสธทายาทเศรษฐีแบบนี้ได้ยังไง เจ้าหลานยังคงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเค้นรอดไรฟันต่อ หากเธออยากแต่งงานใหม่ ใครจะไปห้ามเธอได้ แต่ในเมื่อเธอจะแต่งออกไปอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นก็คืนพวกเด็กๆกลับมาให้พวกเราก่อน ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะแต่งงานสักหน่อย และฉันกับเขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้น มู่จิงเจ๋อเอ่ยต่อแบบไม่ต้องหยุดคิด ส่วนเรื่องการคืนเด็กๆให้ไปอยู่ภายใต้การดูแลของพวกคุณ นั่นยิ่งไม่มีทาง ไม่ใช่พวกคุณเองหรอกหรอที่อยากแยกบ้านไม่ต้องการดูแลพวกเขา ได้ยินมู่จิงเจ๋อพูดแบบนี้เจ้าหลานก็ยิ่งเดือดดาลตะคอกออกมาอย่างไม่เกรงใจ นั่นมันตอนที่เธอเสี้ยมให้พวกเด็กๆเข้าใจย่าอย่างฉันผิดจนเรื่องราวบานปลายใหญ่โต ยังไงเด็กพวกนี้ก็เป็นหลานแท้ๆของฉัน มีหรอย่าอย่างฉันจะไม่ต้องการพวกเขา ถ้าเธออยากแต่งออกก็รีบแต่งออกไปเลยฉันจะพาเด็กๆพวกนี้กลับมาอยู่กับฉัน มู่จิงเจ๋อหัวเราะเสียงดังลั่นก่อนเอ่ย ไอ้หยาช่างหน้าไม่อายจริงๆพอเห็นเด็กๆจะมีอนาคตดีเข้าหน่อยก็คิดจะมาแย่งพวกเขากลับไปซะแล้ว หยุดฝันกลางวันเสียทีเถอะ พวกเขาเป็นคนไม่ใช่ลูกวัวผลิตเงินให้พวกคุณ พวกเขาไม่มีวันกลับไปอยู่กับคนใจร้ายอย่างพวกคุณหรอก ใครกันแน่ที่เห็นพวกเขาเป็นวัวผลิตเงิน ฉันต่างหากที่เป็นย่าแท้ๆ ไม่ใช่แกที่เห็นพวกเขาเป็นวัวผลิตเงิน มู่จิงเจ๋อขยับคอซ้ายขวายกมือขึ้นมาหักข้อส่งเสียงกรอบแกรบ สงสัยฉันจะไม่ได้แสดงฝีมือมานาน พวกเธอเลยพากันลืมความเจ็บปวดไปแล้วกระมัง เลิกฝันเสียเธอฉันไม่มีวันปล่อยให้พวกเขาตกไปอยู่ในมือคนอย่างเธอหรอก คนอย่างเจ้าหลานน่าหรอจะคิดกลับใจมาดูแลเด็กๆ เธอแค่เห็นพรสวรรค์ของพวกเขาเลยอยากได้พวกเขาไปไว้คอยสูบเลือดสูบเนื้อมากกว่า ออกไปซะ ตอนนี้พวกเราแยกบ้านกันแล้ว หากใครบุกรุกเข้ามาที่นี่อีกอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ เจ้าหลานกับสะใภ้ใหญ่เศร้าจ้องมองไปที่ท่าทีคุกคามของมู่จิงเจ๋อไม่อาจพูดได้ว่าพวกเธอไม่กลัว พวกเธอพากันถอยกรูดออกไปจากลานบ้านของพวกเศร้าตรงทันที ให้ตายเถอะทุกคนมาดูทีทำไมสะใภ้คนนี้ถึงได้หยาบคายใส่แม่สามีแบบนี้ ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมว่าสะใภ้คนนี้พูดอะไรกับแม่สามีของฉันบ้าง ย่าแท้ๆกับป้าสะใภ้อย่างฉันที่เฝ้าฟูมฟักเลี้ยงดูหลานๆมาตั้งแต่เกิด กับแม่เลี้ยงที่เพิ่งมาชุบมือเปิบได้ไม่ถึงปีนี้มันคนแบบไหนกันแน่ สะใภ้ใหญ่เศร้าที่เหมาะกับรางวัลตุ๊กตาทองแซงร้องให้คร่ำครวญ ส่งเสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านของพวกเศร้าตง เพื่อหวังให้ชาวบ้านมาช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้พวกเธอ เธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยเจ้าหลาน ลองถามความเห็นของคนในหมู่บ้านดูเอาก็ได้ ว่าแค่แยกบ้านก็ใช่ว่าจะต้องตัดขาดกันเสียหน่อย อย่างไรเลือดก็ต้องข้นกว่าน้ำหลักการนี้ไม่มีใครจะเปลี่ยนแปลงได้ อย่างไรพวกเด็กๆก็เป็นหลานแท้ๆของพวกเราต่างหาก เจ้าหลานรีบพยักหน้ารับไม้ต่อจากลูกสะใภ้ทันที ใช่จริงๆแล้วเธอก็เป็นแค่แม่เลี้ยง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเด็กๆเลยสักนิด ที่เธอยอมอยู่ที่บ้านนี้ก็หวังแค่จะสูบเลือดสูบเนื้อจากพวกเด็กๆย่าอย่างฉันยอมต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจะไปเรียกหัวหน้าหมู่บ้านกับตำรวจให้พวกเขาตัดสินว่าพวกเขาจะยืนอยู่ฝั่งไหน จะเรียกใครมาก็ไม่มีประโยชน์หรอก ยังไม่ทันที่มู่จิงเจ๋อจะโต้กลับเซาซีที่เดินมาจากด้านหลังก็ตะโกนออกมาด้วยท่าทีแข็งกร้าวก่อนแล้ว ตอนที่คุณให้คนมาทำร้ายแม่ของพวกเรา พวกเราลั่นวาจาตัดขาดแล้วว่าเราไม่มีย่าอย่างคุณ เรามีแต่แม่ พวกคุณอย่ามาทำตัวน่าเกลียดสร้างปัญหาให้พวกเราพี่น้องอีก เสี่ยวซีเธอไม่เห็นเลยหรือไงว่าแม่เลี้ยงคนนี้ตั้งใจจะสูบเลือดสูบเนื้อของพวกเธอ แค่ถูกเธอล่อหลอกเข้าหน่อยเด็กๆอย่างพวกเธอก็หลงเชื่อเธอแล้วเชื่อเหรือว่าคนเป็นแม่เลี้ยงจะปฏิบัติกับพวกเธออย่างจริงใจ หากเธอไม่ปฏิบัติต่อพวกเราอย่างจริงใจ แล้วย่าอย่างคุณจริงใจงั้นหรอ เศร้าหนานเดินหน้าขึ้นมายืนอยู่เคียงข้างเศร้าซีเอ่ยต่อด้วยท่าทีแข็งกร้าวไม่ต่างกัน ก็แค่คุณเห็นว่าพวกเราหาเงินได้ถึงได้อยากได้พวกเรากลับไป แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเงินที่แม่ใช้เลี้ยงดูพวกเรามากกว่าเงินที่พวกเราหามาได้เสียอีก ที่สำคัญแม่ไม่เคยใช้เงินของพวกเราเลยสักแดง แม่ให้พวกเราเรียนเสริมภาษาอังกฤษเรียนดนตรีเต้นรำแม่ดูแลพวกเราให้อยู่ดีกินดีทุกอย่างไม่ว่าจะข้าวปลาอาหารหรือเสื้อผ้า หากไม่มีเธอพวกเราก็ไม่มีทางมีวันนี้แล้วดูสิ่งที่คุณเคยทำกับพวกเราเทียบกันไม่ได้แม้แต่ฝุ่นผงเลยด้วยซ้ำ คุณเลี้ยงดูพวกเรามาหลายปีไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงในบ้าน อาหารที่คุณเลี้ยงพวกเรามานานหลายปียังเทียบไม่ได้กับที่แม่ของพวกเราเลี้ยงเราในครึ่งปีด้วยซ้ำ เจ้าหลานเริ่มกระวนกระวายต้องรู้ก่อนว่าเด็กพวกนี้ไม่เคยเอาเรื่องในบ้านมาพูดเธอยังกลัวว่าจะถูกเปิดโปง แก เธอคิดจะโต้เถียงแต่เมื่อกวาดตามองไปยังรูปร่างเสื้อผ้าของพวกเด็กๆยังมีที่มู่จิงเจ๋อพาพวกเด็กๆไปเรียนในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เธอก็เถียงไม่ออก เสี่ยวซีพูดถูกหากย่ายังยืนกรานว่าจะรับเอาพวกเรากลับไปเลี้ยงดู ก็คิดถึงค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้เลี้ยงดูพวกเราด้วยไม่ใช่เอาแต่มองผลประโยชน์ เส้าตงยังเอ่ยต่อ หากยังยืนยันแบบนั้นอีกก็มาลงนามในสัญญากัน ยามเห็นสายตาเอาเรื่องและเย็นชาของเส้าตง เจ้าหลานนึกถึงภาพตอนเขาเงื้อม้านั่งขึ้นมาคิดจะฟาดเธอก็อดไม่ได้จะรู้สึกหวาดกลัว เธอไม่กล้าตอบโต้เด็กพวกนี้ไม่ได้ยอมเธอเหมือนก่อนแล้ว ทุกวันนี้พวกมันกล้าพูดกล้าเถียงทั้งยังรู้มากคิดจะขู่ให้ลงนามในสัญญาอีก แต่สะใภ้ใหญ่เศร้ากลับไม่ได้รู้สึกกลัวเด็กๆพวกนี้ เธอคิดว่าที่เด็กๆพวกนี้ปากดีในวันนี้เพราะยังมีมู่จิงเจ๋อคุ้มครองอยู่ แต่หากพวกมันกลับมาอยู่ในเงื้อมือของเธอและแม่สามีเมื่อไหร่ย่อมต้องจัดการง่ายเหมือนที่ผ่านมา ยามเธอจะอ้าปากพูด เศร้าหนานกลับพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเล็กๆทว่าแฝงไว้ด้วยความเยือกเย็นในแบบของเขา พี่ครับไม่เห็นต้องฆ่าปลาแล้วทำลายแหให้ยุ่งยากเลย ตอนนี้พวกเรายังเด็กยังไม่รู้ความหากพลั้งมือทำอะไรไปก็ยังไม่ต้องติดคุก แค่ถูกปรับความประพฤติไม่นานก็กลับมาหาแม่ของพวกเราได้แล้ว เศร้าหนานยกมือขึ้นแต่คางเอียงศีรษะทำท่าครุ่นคิด เขากระพริบตาปริบๆมองไปที่สะใภ้ใหญ่เศร้าก่อนเอ่ยว่า ผมยังจำได้อย่างชัดเจนว่าก่อนหน้านี้พวกฝูลู่โซ่ชอบมารังแกพวกเรา พวกเราตามพวกเขากลับมาสสางบัญชีชำระแค้นในตอนนี้เลยดีหรือไม่พี่ใหญ่ สะใภ้ใหญ่เศร้าถูกท่าทีของวิญญาณแค้นเศร้าหนานที่พูดจาน่ากลัวด้วยท่าทางไร้เดียงสาทำให้รู้สึกหวาดกลัวไปหมด เศร้าหนานทำไมเธอถึงพูดเรื่องน่ากลัวออกมาได้หน้าตาเฉยขนาดนี้ เศร้าหนานยังคงเอียงศีรษะตอบด้วยท่าทีไร้เดียงสา ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะพวกคุณอยากรับเรากลับไปเลี้ยงดูยังไงล่ะครับ เดิมทีเจ้าหลานกับสะใภ้ใหญ่เศร้าคิดว่าตัวเองจะได้กลับไปพร้อมพวกวัวเด็กทองคำเหล่านี้ แต่ตอนนี้พวกเธอกลัวจนหลั่งเหงื่อเย็นยามมองเข้าไปในดวงตาที่แสนลึกล้ำของพวกเด็กเหล่านี้ ดูเหมือนพวกมันจะทำอย่างนั้นได้จริงๆ ไอ้หมาป่าตาขาว คอยดูเธออีกหน่อยพวกแกจะต้องเสียใจ เฮ้อคนหวังดีอยากรับกลับไปเลี้ยงแท้ๆยังกล้าพูดจาเนรคุณแบบนี้ได้ สองแม่ผัวลูกสะใภ้ทิ้งคำสบถไว้คนละประโยคก่อนเดินจากไปด้วยท่าทีไม่พอใจโดยไม่คิดเหลียวหลังกลับไปมองอีก หลังสองคนนั้นเดินจากไปไกลแล้วเศร้าหนานถึงรีบทำตาละห้อยเหมือนหมาน้อยกลัวถูกทอดทิ้งเข้าไปเขย่าแขนมู่จิงเจ๋อก่อนให้สัญญา แม่ผมแค่ขู่ให้พวกเขากลัวเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำจริงๆมู่จิงเจ๋อคาดไม่ถึงว่าพวกเด็กๆจะออกหน้าด้วยตัวเอง ยามเห็นหน้าตาน่าสงสารของเส้าหนานเธอลูบศีรษะของเขา ถ้าเธอกล้าทำอย่างที่พูดจริงๆแม่จะหักขาเธอก่อน เส้าตงรีบเข้ามาช่วยน้องชายยืนยันหนักแน่น ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะหน้าด้านขนาดนี้ครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นกังวลพวกเราปกป้องตัวเองได้ เราไม่กลัวพวกเขาถ้าเขากล้าเข้ามาวุ่นวายกับพวกเราอีก เราก็มีวิธีที่จะจัดการกับพวกเขามากมาย พวกเด็กๆมั่นใจมากท่าทีของพวกเขาต่างจากปีที่แล้วราวฟ้ากับเหว เห็นพวกเขาแข็งแกร่งดูแลตัวเองได้แบบนี้มู่จิงเจ๋อกลับรู้สึกสบายใจ เธอพยักหน้าให้สองพี่น้องเบาๆ หลังเจ้าหลานแสดงท่าทีอยากรับพวกเขากลับไป เซ้าซีก็ชำระบัญชีกับพวกฝูลู่โซ่ซีอีกหลายครั้ง เมื่อเซ้าหนานและเสียวเป่ยรู้ยังร่วมเป็นทัพเสริมช่วยพี่ชายชำระแค้นกับพวกนั้นในภายหลังอีกด้วย แม้แต่เจ้าลูกเจี๊ยบเสียวอู่ยังไม่ปล่อยให้เด็กพวกนั้นกลับมาเอาคืน เขาไม่เพียงร้องตะโกนดังๆเพื่อให้คนรอบข้างช่วยแต่ยังแอบเขวี้ยงทรายใส่หน้าแล้วคว้าด้ามขลุ่ยไล่ตีตอนเด็กพวกนั้นร้องด้วยความแสบตาอีกด้วย เรียกว่าระดับความแสบของเขารุกไล่ตามพวกพี่ๆไปติดๆ หลังเจ้าหลานและสะใภ้ใหญ่เศร้าได้รู้เรื่องนี้ก็โกรธมากแต่กลับตามไปแก้แค้นไม่ได้ อย่างไรที่บ้านนั้นก็ยังมีมู่จิงเจ๋อคุ้มครองอยู่ บทที่ 173 มู่จิงเจ๋อและเศร้าตงกลับไม่ได้สังเกตเห็นการแก้แค้นเล็กๆน้อยๆนี้เพราะพวกเขายุ่งเกินไป ก่อนวันตรุษจีนทุกคนมักซื้อของใหม่หรือของชิ้นใหญ่ที่ไม่ได้ซื้อในช่วงระหว่างปี ยกตัวอย่างเช่นซื้อเสื้อผ้าให้กับลูกๆ ซื้อดอกไม้ติดผมใหม่เป็นของขวัญให้หลานๆ หรือซื้อขนมและผลไม้ไปเยี่ยมญาติของพวกเขา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ธุรกิจทั้งสองอย่างของมู่จิงเจ๋อเฟื่องฟูมาก ดอกไม้ติดผมถูกเหมาจนหมดตั้งแต่ยังไม่ถึงวันตรุษจีน ทุกคนจึงถูกขอให้ทำงานล่วงเวลาเพื่อให้ผลิตทันออเดอร์ ในขณะเดียวกันกระดาษชำระและผ้าอนามัยที่ผลิตในโรงงานกระดาษก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่ขายดีที่สุดเห็นจะเป็นกิจการที่บุกเบิกโดยเซ้าตง ซึ่งก็คือโรงงานผลิตผลไม้กระป๋องน้ำผลไม้และน้ำนมวลนัทของพวกเขา เพราะอยู่ในช่วงเทศกาลและสินค้าของพวกเขายังผลิตจากผลไม้คุณภาพสูงและมีราคาไม่แพง ผู้คนจากตัวอำเภอและตัวเมืองจึงต้องการซื้อเป็นของขวัญเพื่อนำไปฝากญาติเป็นจำนวนมาก ถือเป็นการเริ่มเปิดตัวสินค้าของพวกเขาให้แพร่หลายออกไปอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันมู่หานและเพื่อนพ้องที่ออกไปช่วยกันเก็บขยะที่ไหเฉิงก็ค่อยๆทยอยกลับบ้านมาทีละคน พวกเขากำลังทำงานที่ยากที่สุดและสกปรกที่สุดอยู่ข้างนอก แต่เมื่อพวกเขากลับมาพวกเขาสวมเสื้อผ้าและรองเท้าที่ทันสมัยในไหเฉิง หลังอาบน้ำอย่างพิถีพิถันพวกเขาก็นำของขวัญดีๆมามอบให้สมาชิกในครอบครัวด้วยความภาคภูมิใจ พวกเขาไม่เพียงหาเงินได้จริงๆแต่พวกเขายังเก็บเงินได้ก้อนโตอีกด้วย8 ใน 10 คนที่ไปเก็บขยะด้วยกันวางแผนจะกลับมาสร้างบ้านหลังใหม่ในปีหน้า แล้วยังมีอีกหลายคนที่วางแผนจะซื้อจักรยาน พวกคนที่ไปทำงานเก็บขยะถูกพูดถึงมากที่สุดในหมู่บ้านต้าตงในช่วงก่อนวันตรุษจีนนี้ และมู่หานก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเป็นคนที่เงียบที่สุดแต่ทุกคนกลับรู้ว่าเขาเป็นคนที่หาเงินได้มากที่สุดในหมู่คนที่ไป ทุกคนยกย่องมู่หานแต่มู่หานค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัว หากไม่ได้เศร้าตรง พวกเราคงไม่รู้หรอกว่าต้องทำยังไง มู่หานยกความดีความชอบให้เศร้าตรง มันสมองของพวกเขาแบบเต็มๆ ก่อนวันตรุษจีนหมู่บ้านต้าตงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและรื่นเริง พวกเขายุ่งอยู่กับการไปเยี่ยมบ้านของพวกที่ไปเก็บขยะในเมือง และตอนนี้ทุกคนก็ไปรวมกันอยู่ที่บ้านของมู่หาน ปีนี้มู่เถิงและครอบครัวของเขาแยกตัวออกจากบ้านสกุลมู่มาฉลองปีใหม่กันเองเป็นครั้งแรก ตอนแรกพวกเขาก็กลัวว่ามันจะกร่อย แต่ที่ไหนได้การฉลองของพวกเขากลับเต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวา ดีกว่าตอนอยู่ในบ้านสกุลมู่ที่ต้องมองดูแม่เฒ่ามู่แบ่งปันเศษอาหารให้พวกเขาแบบลิบลับ แม่เฒ่ามู่ยังคงช็อกไม่หาย ไหนเลยเธอจะคาดคิดว่าหลานชายที่เธอไม่เคยเห็นอยู่ในสายตามาก่อนจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ ในตอนนี้บ้านใหญ่กับบ้านสามมู่ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหว พวกเขาพากันเดินสวนสนามไปหามู่เถิงและครอบครัวเพื่อหาข้อพิรุธว่าพวกมู่เถิงร่ำรวยขนาดนี้จริงหรอ เพราะมู่เสวียดูมีแนวโน้มจะได้เป็นสะใภ้เศรษฐีในตอนแรกพวกเขาถึงไม่คิดแยกครอบครัว แต่ตอนนี้ละดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรอีกแล้ว ยังต้องทนดูแม่ของพวกเขาเอาเงินที่พวกเขาหามาอย่างยากลำบากใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกับมู่เสวียกันแค่สองคน ตอนนี้บ้านใหญ่และบ้านสามต่างอยากแยกบ้านตามมู่เถิง พวกเขายังมาพูดประจบมู่หานเพื่อให้ช่วยแนะนำวิธีหาเงินให้กับพวกเขาบ้าง น่าเสียดายที่มู่หานวันนี้ต่างจากมู่หานหัวอ่อนคนเดิมเมื่อ 2-3 เดือนก่อน เขาตอบรับคนจากบ้านใหญ่และบ้านสามด้วยความห่างเหิน ก่อนจะส่งพวกเขาออกไปตามมารยาท มู่หานจัดของขวัญปีใหม่ไปอวยพรพี่สาวและบรรดาหลานๆด้วยความระมัดระวัง อันที่จริงมู่หานมองหลานชายตัวน้อยเศร้าตรงไม่ต่างจากเจ้านายของเขา คนที่ออกไปเก็บขยะด้วยกันรู้ดีว่าถึงมู่หานจะมีอำนาจ แต่คนที่มีความสามารถอย่างแท้จริงและมองการไกลก็คือเศร้าตง พวกเขาจึงพากันติดตามเศร้าตงไปทีละคน บ้านของมู่จิงเจ๋อกลายเป็นสถานที่ที่พลุกพล่านที่สุดในหมู่บ้าน ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าทุกครัวเรือนจะทำอาหารอร่อยออกมามากมายจนแทบไม่เหลือพื้นที่ว่างบนโต๊ะ ยามมองไปยังโต๊ะอาหารค่ำที่หรูหรา เส้าตงและน้องๆก็เต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลาย แค่เพียงปีเดียวเท่านั้นชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหว ปีที่แล้วพวกเขา5 คนต้องแบ่งกันกินไก่2 ชิ้น แล้วยังต้องโดนดุด่าว่าเป็นพวกเลี้ยงเสียข้าวสุก แต่ปีนี้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกปีในช่วงปีใหม่เจ้าหลานจะฆ่าไก่ตัวหนึ่งแน่นอนว่าน่องไก่และปีกไก่ย่อมต้องเป็นของพวกฝูลู่โซ่4พวกเขาไม่เคยได้จับมันด้วยซ้ำต้องรอจนพวกเขากินเสร็จถึงจะได้หัวไก่ที่เหลือกับตีนไก่มาอีก1 ชิ้นแบ่งกันพี่น้อง5 คน หากวันนั้นเจ้าหลานอารมณ์ดีเธอก็ยังอาจจะให้กระดูกที่มีเนื้อติดอีกเล็กน้อยกับพวกเขาอีกสักชิ้น2 ชิ้น แต่หากอารมณ์ไม่ดีแม้แต่น้ำแกงไก่สักหยดก็อย่าหวังว่าจะได้กิน เด็กๆทุกคนในหมู่บ้านมักตั้งตารอวันปีใหม่ แต่พวกเขากลับไม่เคยตั้งตารอเพราะปีใหม่ก็ไม่ต่างอะไรจากวันอื่นๆ ทั้งพวกเขายังต้องนั่งมองคนอื่นกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยอีก มาตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกตอนตั้งหน้าตั้งตารอปีใหม่มันเป็นยังไง มันเต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวาจริงๆ แม่ซื้อกระดาษสีแดงให้พวกเขาเขียนโคลงอวยพรแล้วแปะ ยังมีโคมไฟสีแดงประดับอยู่ที่หน้าประตูและรั้วบ้าน ทั้งครอบครัวเต็มไปด้วยกลิ่นอายของเทศกาลปีใหม่ที่กำลังเฟื่องฟู หลังอาหารแม่ยังเล่านิทานเกี่ยวกับวันปีใหม่ให้ฟังด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุข เมื่อรู้ว่าธรรมเนียมการอธิษฐานข้ามปีของพวกเด็กๆจะช่วยยืดอายุให้กับพ่อแม่ เด็กๆจึงกระตือรือร้นจะรออธิษฐานข้ามปีให้ได้ มู่จิงเจ๋อรู้เกี่ยวกับธรรมเนียมนี้มาก่อนเพียงแต่ในโลกก่อนเธอไม่มีพ่อแม่จึงไม่ได้ทำ แต่ในตอนนี้เธอมีหลี่เจาตี้และมู่เถิง ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตามเธอก็ยังอยากจะทำ คอยอยู่เฝ้าปีเพื่ออธิษฐานให้พวกเขา มู่จิงเจ๋ออธิษฐานให้หลี่เจาตี้และมู่เถิง เด็กทั้งห้าก็อธิษฐานให้มู่จิงเจ๋ออย่างแข็งขัน โดยไม่ได้นัดหมายพวกเส้าตงเส้าซีเส้าหนานและเสียวเป่ยยกเว้นเสียวอูต่างอธิษฐานกับพระเจ้าในใจเงียบๆว่าขอให้พรที่มีของพวกเขาทั้งหมดช่วยปกป้องคุ้มครองแม่ของพวกเขา แต่ไม่ต้องกระเด็นไปให้พ่อของพวกเขาเด็ดขาด ขอส่งตรงพรทั้งหลายที่มีให้กับแม่ของพวกเขาเพียงคนเดียว เส้าฉีไห่ที่ยังอยู่ไกลออกไปได้แต่ทำใจตายจากครอบครัวอย่างไม่เต็มใจ เขาทุ่มความแค้นเคืองลงไปที่ตัวการอีก2 คนที่ยังเหลือรอดอยู่จนได้เบาะแสครั้งใหญ่ หากจัดการได้สำเร็จเขาก็จะได้กลับบ้านอย่างเป็นทางการสักที เพราะวันตรุษจีนมีความหมายพิเศษไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีจิตใจที่แข็งแกร่งแค่ไหน ก็ยังใฝ่ฝันอยากกลับไปยังบ้านเกิดได้กลับไปหาครอบครัวของเขาอีกครั้ง เส้าฉีไห่และเจียงเฟิงถือโอกาสในช่วงวันปีใหม่ยืนยันเบาะแสสำคัญสุดท้ายเพื่อช่วยตำรวจเข้าจับกุมตัวคนร้าย ยามพวกเขาสามารถจับตัวบงการเบื้องหลังได้ทั้งหมดและอยู่ให้การจนคนเหล่านั้นถูกดำเนินคดีนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เส้าฉีไห่และเจียงเฟิงตาแดงก่ำด้วยความรู้สึกมากมายที่ล้นทะลักอยู่ในอก เส้าฉีไห่มองไปยังทิศทางบ้านเกิดของเขาในใจพร่ำขอโทษลูกๆของเขากับมู่จิงเจ๋ออยู่ตลอดเวลา เขาอยากจะย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายปีก่อนแต่น่าเสียดายที่เขาทำไม่ได้ ในอีกด้านหนึ่งมู่จิงเจ๋อเส้าฉีหยางและพวกเด็กๆก็รอจนข้ามปี พวกเขาอยู่ต้อนรับวันแรกของปีใหม่ด้วยกัน รอจนถึงเวลาเที่ยงคืนมู่จิงเจ๋อจึงเริ่มปรุงเกี๊ยวที่ช่วยกันทำขึ้นมาก่อนหน้านี้ มาเถอะพวกเรามากินด้วยกัน มู่จิงเจ๋อตักเกี๊ยวให้พวกเขาก่อนเอ่ยอย่างระมัดระวัง เวลากินอย่ากัดแรงจนเกินไปไม่อย่างนั้นฟันอาจจะหักได้ เกี๊ยวบางชิ้นจะมีเหรียญซ่อนอยู่ หากใครกินแล้วเจอเหรียญนั่นหมายความว่าตลอดปีใหม่จะพบเจอแต่ความโชคดี เมื่อก่อนโอกาสจะกินให้อิ่มท้องยังไม่มีอย่าว่าจะได้กินเกี๊ยวน้ำไส้หมูอวบๆตัวใหญ่ๆในน้ำซุปหอมหวานแบบนี้ ไม่ต้องพูดถึงเด็กๆทั้ง5คนแม้แต่เส้าฉีหยางยังเพิ่งเคยได้ฉลองปีใหม่ดีๆก็วันนี้ ยามได้ยินสิ่งที่มู่จิงเจ๋อพูด พวกเขาทั้งตื่นเต้นและตั้งหน้าตั้งตารอพวกเขาค่อยๆกัดเกี๊ยวอย่างระมัดระวัง แม่แม่หนูกัดเจอเหรียญด้วย เยี่ยมจริงๆเสียวเป่ยของเราจะต้องโชคดีทั้งปีแน่ ผมก็ได้เหมือนกัน ผมก็ได้ ผมด้วย ไม่นานเส้าซีเส้าหนานเส้าตงเสียวอู่และเส้าฉีหยางต่างก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเบิกบานตามมาติดๆโดยปกติหม้อหนึ่งจะใส่แค่เหรียญเดียว แต่มู่จิงเจ๋ออยากให้ทุกคนโชคดีไปด้วยกันจึงใส่ไปเยอะมากถือเป็นการส่งพรให้พวกเขา เรียกได้ว่าหากไม่โชคดีก็ให้มันรู้ไป บทที่ 174 หลังจากเส้าฉีหยางและเส้าตงรู้สึกตื่นเต้นกับเหรียญในเกี๊ยว ในไม่ช้าพวกเขาก็พบว่ามู่จิงเจ๋อยังไม่ได้กิน ดังนั้นพวกเขาแต่ละคนจึงรีบคีบเกี๊ยวส่งให้มู่จิงเจ๋อกันคนละตัว พวกเขามีกัน6คนตอนนี้มู่จิงเจ๋อจึงได้เกี๊ยวถึง6ตัว มู่จิงเจ๋อเขินเล็กน้อยที่จริงตอนอาหารมื้อใหญ่เธอกินไปเยอะมากกินจนแน่นท้อง คิดว่าตัวเองคงยัดเกี๊ยวเข้าไปอีกไม่ไหวจึงไม่ได้ทำเผื่อตัวเอง แต่เมื่อเห็นว่าเป็นธรรมเนียมเธอจึงไม่กล้าปฏิเสธ เธอค่อยๆกินเกี๊ยวเข้าไปทีละตัวภายใต้สายตาจับจ้องของทุกคน จนใกล้ครบ6ตัวก็ยังไม่มีอันไหนมีเหรียญ เศร้าตรงกลอกตาไปมาก่อนจะเริ่มปฏิบัติการลับ แม่ครับลองกินอันสุดท้ายต้องได้แน่นอน มู่จิงเจ๋ออึ้งไปชั่วขณะเธอว่าเธอกินไปครบ6ตัวแล้วนะ ทำไมมองลงมายังมีอีกตัวล่ะ เกี๊ยวยังเพิ่งเข้าปากกัดไปยังไม่ทันจะถึงเหรียญก็มีเสียงของเศร้าตรงดังขึ้นมาแล้ว ยินดีด้วยครับแม่ แม่ได้เหรียญแล้วจะต้องโชคดีทั้งปีแน่นอน ราวกับทุกคนรอเวลานี้ทุกคนร่วมกันส่งคำอวยพรของพวกเขาให้กับมู่จิงเจ๋อ เพื่อให้พวกเขามีฝันที่เป็นจริงร่วมกัน ช่วงเวลาครึกครื้นที่มีร่วมกันล่วงเลยไปจนถึงกลางดึกมู่จิงเจ๋อไม่อยากให้เด็กๆนอนดึกเกินไป จึงบอกให้พวกเขาไปนอน แล้วแม่ล่ะยังไม่นอนหรอ แม่หรอแม่ยังไม่ง่วง พวกเธอไปนอนก่อนนะอย่าให้ดึกเกินไป แม้มู่จิงเจ๋อจะบอกให้พวกเขาไปนอนแต่พวกเด็กๆกลับแอบลุกขึ้นมาเงียบๆแม่ช่วยดูแลพวกเราขนาดนี้ คืนนี้พวกเราควรอยู่จนถึงรุ่งสางอยู่ข้ามปีให้แม่แม่จะได้มีชีวิตที่ยืนยาว เราไม่ได้ช่วยแม่มาหลายปีแล้ว คืนนี้เราต้องอยู่จนถึงรุ่งสาง จากนี้ไปเราจะไปช่วยแม่ดูปีใหม่ทุกปี เพื่อให้แม่มีชีวิตที่ยืนยาว เมื่อเซาซีพูดจบพี่น้องของพวกเขาก็พยักหน้าเห็นด้วยไม่เว้นแม้แต่เสียวอู่ ดีครับ พวกเรามาผ่านข้ามปีไปด้วยกันเถอะ เซาซียังแอบคิดว่าที่มารดาผู้ให้กำเนิดของเธอจากไปเช่นนี้ บางทีอาจเป็นเพราะพวกเขายังเด็กเกินไปจึงไม่รู้วิธีไม่เคยอยู่ข้ามปีให้กับแม่ของเขา ตอนนี้พวกเขาโตพอที่จะรู้เรื่องแล้วไม่มีทางจะมองข้ามเรื่องนี้ไปได้ พวกเขาไม่กล้าคุยกันเสียงดังจึงได้แต่ดูกันและกัน ฉันสะกิดเธอเธอหยิกฉันช่วยกันปลุกกันและกันอดทนจนถึงรุ่งสาง มู่จิงเจ๋อนั่งรอข้ามปีจนผล็อยหลับไปเธอไม่มีทางคาดคิดว่าพวกเด็กๆจะสามารถทนได้จนฟ้าสาง ยามมู่จิงเจ๋อสะดุ้งตื่นขึ้นมากลายเป็นว่าพวกเด็กๆแสร้งทำเป็นหลับ ในวันปีใหม่มู่จิงเจ๋อให้ซองอั่งเปาสีแดงขนาดใหญ่แก่เส้าตงและน้องๆ เส้าฉีหยางก็มอบให้พวกเขาเช่นกัน ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับอาสาม หลังจากไปสวัสดีปีใหม่หลี่เจาตี้มู่เถิงและมู่หาน พวกเขาได้รับอั่งเปาอีก3ซอง ปีนี้ถือเป็นปีที่เส้าตงและน้องๆได้รับอั่งเปามากที่สุด มู่จิงเจ๋อก็ได้รับซองอั่งเปาจากหลี่เจาตี้และมู่เถิงเช่นกัน แม้เธอจะรู้ว่าตัวเองแก่แล้วแต่มู่จิงเจ๋อก็ยังยิ้มแก้มปริยอมรับมันไว้โดยดุษฎี นี่เป็นซองอั่งเปาแดงซองแรกที่พ่อแม่มอบให้กับเธอ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเส้าตงและคนอื่นๆก็จุดประทัดที่กระจัดกระจายไปที่ประตู ปลายจมูกเต็มไปด้วยกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์จากการจุดประทัดและหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยเด็กๆที่วิ่งไปมา ระวังอย่าไปอยู่ใกล้ๆตอนจุดประทัดนะ แล้วถ้าจะจุดก็ต้องดูตรงที่โล่งๆระวังกันให้มากๆด้วย เป็นเรื่องยากที่จะไม่ห่วงพวกเขาเธอจึงได้แต่เตือนให้พวกเขาระวังเวลาไปเล่นกับเด็กๆในหมู่บ้าน ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะดูแลพวกเขาเอง หลังจากพวกเด็กๆวิ่งไปเล่นด้วยกัน มู่จิงเจ๋อหันกลับมาเจอเส้าฉีหยางจึงเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม วันนี้ไม่ไปเล่นไพ่หรอฉีหยาง ไม่ดีกว่า เส้าฉีหยางส่ายศีรษะ ตอนบ่ายเราไปดูหนังของเสียวเป่ยด้วยกันดีไหม หนังเรื่องก่อนที่เสียวเป่ยได้เล่นเป็นนางเอกจะเริ่มฉายในช่วงวันส่งท้ายปีเก่า หลังได้รับคำยืนยันจากผู้กำกับลู่มู่จิงเจ๋อจึงวางแผนจะพาเสี่ยวเป่ยและเด็กๆไปดูด้วยกันตอนบ่าย เธอจึงพยักหน้าให้เส้าฉีหยาง ได้อย่างนั้นพวกเราไปด้วยกันหลังมื้อเที่ยง เส้าฉีหยางอมยิ้มฮัมเสียงเพลงเบาๆ เขามีความสุขมากยามเมื่อนึกภาพที่จะได้ไปดูหนังกับมู่จิงเจ๋อกันแบบครอบครัว แต่แล้วภาพในฝันก็ถูกความจริงกระแทกเข้าอย่างจังยามได้ยินมู่จิงเจ๋อเอ่ยต่อ แม่ฉันพ่อฉันกับเสี่ยวหานก็บอกว่าจะไปด้วยกัน ยังมีเพื่อนบ้านอีกหลายคนที่บอกว่าจะไปดูด้วยกัน ไปกันเยอะๆเสียวเป่ยต้องดีใจมากแน่ มุมปากของเส้าชีหยางเปลี่ยนเป็นกระตุกแทน ในตอนบ่ายมู่หานพาหลี่เจาตี้มู่เถิงมู่จิงเจ๋อและเส้าชีหยางพร้อมเด็กๆอีก5คนออกเดินทางไปยังตัวอำเภอเพื่อชมภาพยนตร์ด้วยกัน อาจเพราะเป็นวันหยุดปีใหม่ จึงมีคนมาดูหนังเยอะมาก เส้าชีหยางและมู่จิงเจ๋อไปเข้าแถวซื้อตั๋ว ส่วนหลี่เจาตี้และคนอื่นๆไปสอบถามเกี่ยวกับการนำภาพยนตร์ไปฉายที่หมู่บ้าน ผลลัพธ์คล้ายคลึงกับที่มู่จิงเจ๋อคาดเดา ยังต้องรอให้ภาพยนตร์ฉายไปสักพักจึงจะสามารถจองคิวให้ไปฉายที่หมู่บ้านได้ หลังมู่จิงเจ๋อและคนอื่นๆได้รับตั๋วรออีกครึ่งชั่วโมงภาพยนตร์เรื่องเสียวจิ๋วของเสียวเป่ยก็เริ่มฉาย แม้โรงภาพยนตร์จะค่อนข้างเก่าและเอฟเฟกต์เสียงและภาพไม่สามารถเทียบได้กับโรงภาพยนตร์สมัยใหม่แต่ก็ยังให้ความรู้สึกที่แตกต่าง พอถึงฉากที่เสียวเป่ยออกมาทุกคนตื่นเต้นมาก หลี่เจาตี้ถึงกับคร่ำครวญหลายครั้งว่า เสียวเป่ยจริงๆด้วยในจอดูเหมือนเสียวเป่ยมากๆเลย ยามเห็นเสียวเป่ยปรากฏตัวอยู่บนจอใหญ่ๆ หลี่เจาตี้ตื่นเต้นจนกอดเสียวเป่ยแน่นมาก มู่จิงเจ๋อไม่มีทางเลือกนอกจากพูดว่า แม่คะก็เสียวเป่ยแสดงหนังเรื่องนี้ ยังไงก็ต้องเหมือนเสียวเป่ยอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่ได้ดูหนังสักหน่อยวันก่อนแม่ก็เห็นละครของเสียวเป่ย แล้วยังมีรายการแข่งขันของเสี่ยวหนานอีกด้วยไม่ใช่หรอคะ ใช่แม่รู้ แต่แม่ก็ยังรู้สึกไม่อยากเชื่อ เสียวเป่ยที่ถูกกอดโดยหลี่เจาตี้พยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ยายหนูก็ไม่อยากเชื่อว่าหนูจะไปอยู่ในจอหนังเหมือนกัน ในเรื่องก็มียายแสดงด้วยไม่ใช่หรอเดี๋ยวตอนยายออกมาหนูต้องคอยจับตามองให้ดี หลี่เจาตี้ถึงเพิ่งนึกออกว่าเธอก็ได้เล่นเป็นแม่สื่อหน้าเนื้อใจเสือด้วย ใช่ฉันต้องคอยจ้องไว้ให้ดีว่าตัวเองจะออกมาเมื่อไหร่ ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่หลังจากหลี่เจาตี้ดูหนังต่อเธอก็เริ่มจมเข้าไปในเนื้อเรื่องลืมสิ้นเรื่องของตัวเอง หลังดูไปได้ครึ่งชั่วโมงพวกเธอก็ร้องไห้กันระงมต้องหยิบผ้าเช็ดหน้ายกแขนเสื้อขึ้นมาเช็ดหน้าเช็ดตากับฉากร้องไห้ของเสียวเป่ย ยามย่าตัวร้ายอย่างเจ้าหลานปรากฏตัวขึ้น แม่สื่อหลี่เจาตี้ก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน หลี่เจาตี้แทบไม่ได้สนใจตัวเองเธอมัวแต่อินกับบทย่าใจร้ายของเจ้าหลานและบทแม่สื่อของตัวเอง รู้สึกจงเกลียดจงชังอยากเข้าไปตบนางย่ากับนางแม่สื่อสักหลายๆฉาด เลวจริงๆฉันอยากปีนเข้าไปตบพวกมันจริงๆมู่จิงเจ๋ออึ้งงันไป คนอะไรอยากปีนเข้าไปในจอเพื่อตบตัวเองก็ได้ด้วย มีเพียงหลี่เจาตี้ที่แค้นฝังหุ่น อินกับบทย่าใจร้ายกับแม่สื่อหน้าเนื้อใจเสือเป็นพิเศษ ต่างจากคนอื่นๆที่พากันดูแต่เสียวเป่ยร้องไห้กันระงมโดยเฉพาะพวกเด็กๆดูเหมือนพวกเด็กๆจะแยกความแตกต่างระหว่างภาพยนตร์จริงกับการแสดงไม่ออก พวกเขาพากันคิดว่ามันเป็นของจริง ส่วนผู้ชมที่เป็นผู้ใหญ่ก็พากันชื่นชมการแสดงของเสียวเป่ยบอกว่าเธอแสดงได้เก่งเป็นธรรมชาติและสมจริงมาก พวกเขาอินไปกับบทภาพยนตร์จนทำใจแทบไม่ได้